นโยบายก็คือ ต้องการสนับสนุนให้คนดีได้มีกำลังใจนะในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในนามของบริษัทหรือในนามบุคคลหรือชาวบ้านธรรมดานะคะหรือว่าบุคคลที่เป็นแบบอย่างให้กับสังคมเนี่ยค่ะบางครั้งการทำดีเนี่ย มันจะทำยากแต่ทุกคนต้องทำแต่การทำดีมักจะมีอุปสรรคปัญหามากมายมากกว่าคนที่ไม่ทำ เพราะนั้นเนี่ยในการที่เราหรือโครงการของอาจารย์คณะกรรมการทั้งหลายที่ได้คัดเลือกนะคะ ซึ่งตามที่ผอ.ได้เป็นที่ปรึกษานะคะก็คือ ได้บอกว่า เราต้องเน้นคัดคนที่ทำคุณประโยชน์จริงๆแล้วก็ เหมือนกับว่าเราเติมพลังเติมกำลังใจให้กับคนทำดีอย่าได้ท้อ แล้วก็ทำดีต่อไปแม้ว่าความดีเนี่ยมันจะต้องทุ่มเทลงทุนทั้งแรงกายแรงใจและบางครั้งก็ต้องใช้เงิน จำนวนมากในการทำดีอะค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าองค์กรไหนๆถ้ามีโอกาสในการให้โอกาส ให้กำลังใจคนทำดี ก็อยากให้สนับสนุนค่ะอย่างเช่น คณะกรรมการที่ได้คัดเลือกคัดสรรคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ให้เขาได้รับ รางวัล แล้วให้เขาได้ภูมิใจและให้เขาได้มีกำลังใจทำดีต่อไปค่ะ ก็ส่วนมากที่ทางผอ.เนี่ยก็อย่างเช่นน้องหน่วยกู้ภัยนักข่าวที่ลงพื้นที่แล้วก็คุณครู
แล้วก็บุคคลทั่วไป
แล้วก็บุคคลทั่วไปอย่างเช่นบุคคลทั่วไปอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าก็ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากมายเพียงแต่คนที่ทำดีส่วนมากจะไม่ดัง คนดังมักจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีหน้าที่ที่จะ ช่วยสนับสนุนให้กับคนดีได้มีกำลังใจไม่ว่าคณะส่วนบุคคลหรือจะเป็นกลุ่มพระ นะพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ไว้กับประเทศชาติสังคมกับประชาชนมากมายก็ไม่เป็นข่าวก็ ถือว่าโครงการนี้นะคะก็ได้สนับสนุนให้แม้กระทั่งเจ้าวาดหรือ พระต่างๆที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์แม้กระทั่งในการที่ หน่วยกู้ภัยที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาอยู่ในหน้าสื่อทั้งที่เขาทำงานเบื้องหลังแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังอีกมากมายนะแล้วคนที่ยังทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมอย่างเช่นคุณ เขาทรายนะคะ ที่ผ่านมาก็ทำประโยชน์ไว้มากมายนะทุกวันนี้อาจจะไม่ค่อยดังเพราะว่าโอกาสของคนที่จะดังคือต้องอยู่หน้าสื่ออย่างต่อเนื่องนะคะ ค่ะ
ตามที่ท่านผอ.ฟ้าท่านพูดนะครับว่า เรา เหมือนกับปิดทองหลังพระครับว่าคนทำความดี จะไม่ค่อยได้เห็นครับอันนี้เป็นเครื่องเรียกว่าให้กำลังใจฮะทำรางวัลนี้ขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจกับคนที่ทำความดีครับ แล้วเราก็แทนคุณแผ่นดิน
แทนคุณแผ่นดินติดทองหลังพระ
ปิดทองหลังพระ
แล้วก็จงทำดีต่อไปนะคะอยากจะให้ทุกๆท่านที่ทำความดี ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองแล้วการที่เราปิดทองหลังพระเนี่ยก็เป็นการทำตามนโยบายหรือเขาเรียกว่าเดินตามรอยของพ่อถ้าพระทุกๆรูปทุกๆองค์ถ้าทุกคนมัวแต่ปิดทองหน้าพระ พระจะสวยสดงดงามสมบูรณ์แบบได้อย่างไรต้องมีผู้ที่ปิดทองหลังพระเพื่อให้พระรูปนั้นสวยสดงดงามเหมาะกับเป็นบารมีของประเทศไทยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ